พออนุบาลเสร็จที่ประมงมาช่วยอนุบาลให้แล้วเราก็ เอ่อครั้งแรกอ่ะเขาเขายังจมตัวไม่ได้ ก็เลยยังไม่ปล่อยก่อนแต่วันนี้เขาจมตัวได้แล้วก็เลยแล้วก็แข็งแรงเยอะแล้วจะกลับบ้านแล้ว พาเขากลับบ้าน
เขาพูดอะไรได้ยินไหมนั่นน่ะหืม
บอกไหม กลับมานี้ตามจริงหางมันต้องอ้วนกว่านี้
แต่ว่า
ถ้าเป็นตัวผู้อ่ะมันต้องแบบมันคือความเป็นไปได้ของโคนหางนะครับ มันจะได้แบบนั่นอยู่ แต่เขาน้องพร้อมแล้วครับ ตอนนี้จะกลับบ้านแล้ว เห็นไหม เห็นไหมกลับบ้านแล้ว โอเค we want to release โอเค โอเค it's welcome โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวไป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  ช่วยถือเดี๋ยวค่อยๆปล่อยด้วยกัน
ทะเลแล้วดีใจ
กลับบ้านแล้วนะกลับบ้านแล้ว
เห็นทะเลแล้ว
เอ่อ no lock lock you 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 เออ เออ you should lock โอเคโอเคโอเค โอเค
ที่กันที่กัน
ตรงนี้ก็น่าจะได้
ตรงนี้มันมีขยะ เดี๋ยวมันมีดาว
เรื่องบอกเหมือนกัน มาเร็วมาเร็วพร้อมๆมาเล่ากันมาไล่คนมา
มาแล้วน้ำมารับแล้ว
โอเค กลับบ้านแล้ว
เอ๊ะบ๊ายบาย
เร็วมากเลย ขึ้นไปแล้ว เออ เอาโดนตามไปหน่อยตามไปดูหน่อยโดน ครับเนื่องจากเอ่อประมาณเดือนมิถุนาครับมันมี ชาวบ้านรับแจ้งว่าเต่าติดอวนเจ้าหน้าที่ก็เลยไปช่วยเหลือ ซึ่งเห็นว่าเต่ามีอาการอ่อนเพลียก็เลยนำไปอนุบาลไว้ที่สถานีเพาะพันธุ์สัตว์น้ำชายฝั่งพังงานะครับก็ ผ่านมาเวลาประมาณสักสองเดือน เห็นว่าร่างกายเขามีความพร้อมแล้ว เนื่องจากเป็นโอกาสในวันมหามงคลนะครับ ที่เป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราได้ดำเนินการปล่อยสัตว์ทะเลหายากกลับคืนสู่ทะเลครับ
ครับเต่ากระตัวนี้ก่อนปล่อยแล้วเราได้ตั้งตั้งชื่อให้เป็นว่าชื่ออะไรครับ
ตอนนี้ก็เนื่องจากเขาได้รับอิสระในเดือนสิงหาคมนะครับ ก็ใช้ชื่อว่าน้องสิงหานะครับ
ความหวังว่าน้องเขาจะกลับมาที่นี่หรือว่ายังไงครับ
อีกสักประมาณไม่น่าจะเกิน ห้าถึงหก ปีเพราะตัวเขาโตพอสมควรแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเขาอาศัยอยู่หน้าในปะการังแถบนี้นะครับ แต่เนื่องจากอย่างที่บอกว่าเครื่องมือประมงที่อาจจะลอยพัดติดมานะครับ ก็ทำให้ไปรัดพันเขาเขารับอิสระแล้วคาดหวังว่าเขาจะกลับมาวางไข่ที่หาดท้ายเหมืองแห่งนี้ครับ